ปะเรากลับเข้ากลุ่มกันดีกว่า
Cup.
นี่ปอแป้งเซนชอบเธออยู่นะทำแบบนี้เซนจะไม่เสียใจแย่เหรอ
ก็ช่างหัวมันสิ เอ้ยคือเราก็พูดเป็นห่วงทุกคนนะ
นั่นสิปอแป้งก็เป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว น่ารักมากๆเลย
นี่ไงสองหน่อเข้ามาแล้ว
พวกแกไปไหนกันมาอะหรือว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ เราไปคุยเล่นกันเฉยๆ ใช่ไหมเซน
Ah, ใช่ครับ
คูไมแลนลีโอนา
อ้าว ภาคิน
มันเป็นอะไรของมันวะ
ปล่อยเขาไปเหอะ เดี๋ยวเขาก็ดีขึ้นเอง
โอ้ย อีสัตว์เพราะอีเฟรยาคนเดียวเลย
เออ ทุกคนเราไม่เล่นแล้วนะ
ฟอร์มด้วย
อ้าวไปกันหมดเลยงั้นเราไปด้วยดีกว่า
ไกอารอกูด้วย
เฮ้อหงุดหงิดชิบหาย แต่ยังไงกูก็ต้องชนะอีเฟรยาอยู่แล้ว ก็กูเป็นนางเอกนี่เนาะ
เฮ้อ อยากกลับบ้านแล้วสิ แล้วมันจะต้องเปลี่ยนเนื้อเรื่องยังไงวะ
อยากได้คำแนะนำไหมจ๊ะ
อุ๊ย มึงอีกแล้วนะกูตกใจรอบที่ร้านล่ะ
ขอโทษงับเบบีแล้วจะเอาไหมคำแนะนำ
เอา ก็ได้
ก็แค่ทำให้พระเอกหันมาชอบ
แบบนั้นมันจะดีเหรอ แล้วปอแป้งล่ะ
ไม่รู้ไม่ทราบมาบอกแค่นี้
เอา มันก็แค่ละคร เราก็อยากกลับบ้านแล้ว เอาก็เอาวะ
อีเฟรยามันก็ไม่ใช่คนในละครเหมือนเราหรอเนี่ย ละมันจะเอาพี่พาคินกูไป กูก็แค่รีบจีบพี่พาคินดีวะ พอเนื้อเรื่องไม่เปลี่ยนอีนั่นก็ต้องติดอยู่ที่นี่ กูฉลาดว่ะ เทียบกูไม่ติดหรอกอีเฟรยา
ง่วงว่ะ ก่อนนอนทักไปหาภาคินดีกว่า กูกำลังจะพิมพ์แม่งโทรมาเลย ฮัลโหล
Hello.
มีอะไรเหรอ
ไม่มีอะไรครับ ว่าจะชวนคาไซ
อ้าวมีแค่นี้เหรอ โอเค งั้นเดี๋ยวเราคาสายด้วยก็ได้ เราจะนอนแล้ว ฝันดีนะ
Good night ครับ
เช้าแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยววางสายก่อน เข้ากลุ่มไปดีกว่า ยังไม่มีใครเข้ามาเลย พูดปุ๊บมาปุ๊บ
Morning na Freya.
Morning เซน สงสัยพวกเราคงจะมาเร็วไป ตื่นแล้วเหรอภาคิน
ใช่ครับ Morning นะ
Morning เหมือนกัน
กูจะไม่ยอมปล่อยให้อีเฟมายุ่งกับพี่พาคินเด็ดขาด มันจะได้ไม่ต้องกลับบ้านส่วนกูก็ได้ผัว ช่วงนี้กูต้องแอบไว้ก่อน เข้ากลุ่มดีกว่า
อ้าวตื่นไวกันจัง
Morning นะทุกคน เราตื่นช้าไปหน่อย REE
เมื่อคืนทำอะไรอยู่อะทำไมไม่นอนล่ะ
คิดในใจเอาไงดีวะ แล้วเมื่อคืนกูนั่งเขียนด่าอีเฟรยา บอกความจริงไม่ได้ เอาเป็นว่า คือเราไม่ค่อยสบายอะนอนไม่หลับทั้งคืนเลย
เป็นอะไรมักไม่คุบ
นี่ไงแผนกู แอปต้อแล้วว่าไม่สบายเดี๋ยวเขาก็เป็นห่วง
งั้นเอาเกมไปก่อนไหม
ฮะ
ใช่ใช่เธอไม่สบายนี่คนไม่สบายต้องนอนพัก
เอออีสัตว์กูไปก็ได้ว่าเดี๋ยวมันไม่เนียน
งั้นเราไปเล่นเกมกันไหม
Map อะไรครับ
แม่ผี
แต่ว่าคนเล่นเยอะเยอะมันถึงจะสนุกนะ
งั้นเรารอกวินกับแป้งเข้ามาก่อนก็ได้ งั้นเดี๋ยวเรามานะ ถ้าสองคนนั้นเข้ามาทักบอกด้วย
โอเค
Okay.
Freya.
ว่าไง
I have something to tell you. I admire you so much. I think about you all the time.
Since when?
Not long ago. Shall we be a couple?
อ่าคิดในใจ ต้องบอกว่าอะไรดีเนี่ย I am sorry, Zen, but